สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาขายสลามสูตรนี้กัน สูตรพุดดิ้งโมจินะ สูตรโมจินั่นแหละ ก็อันนี้สิบบาทนะถ้าเป็นสีนี้เลยแบบนี้เลยธรรมชาติเลยคือทำไม่ต้องใส่ ลงใส่สีใส่กลิ่นใส่กากเพชรอย่างนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครใส่สีนะเพิ่มแล้วก็ใส่กากเพชรเพิ่มใส่กลิ่นเพิ่ม แต่ใส่กากเพชรเอ่มใส่ลูกปัดเพิ่มนะคะ รบกวนอ่านด้านล่างด้วยใต้คลิปนี้นะคะ ใต้ที่ไม่ใช่คอมเมนต์นะใต้ใต้ใต้คลิปอะ ใต้ที่กดไลค์อะ ตรงที่กดไลค์นะคะ อ่านด้วย ไม่ใช่ตรงคอมเมนต์นะ อ่านด้วยถ้าเกิดใครไม่อ่านแล้วทักไลน์เรามาว่าจะซื้อแบบเนี้ยแต่คุณไม่รู้ประวัติอะ ก็คือทักไลน์มาบอกว่าจะสั่งสลามแค่นี้แหละ สูตรหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย อืมก็จะได้ไปสูตรนี้นะ สลามสูตรหนึ่งแล้วก็ บอกสีมา แล้วก็คิดรวมราคาให้เราด้วยเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราไปคิดแล้วเนี่ยไม่ตรงกับราคาของเรานะคะ เราก็จะไม่ส่งของให้เราก็จะไม่ให้ของคุณ ขายเพื่อนด้วยขายเพื่อนทางโรงเรียนแล้วก็ทางเน็ตนี่ยังไม่แน่ใจแต่ว่าก็น่าจะได้นะ ต้องต้องถามแม่ดูนะคะ ทางเน็ตยังไม่แน่ใจแต่โรงเรียนขายนะ เดี๋ยวมันไปแพร่กระจายทั่วโลกสอาณาจักรด้วย โอเคนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมอ่านด้านล่างแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะ ก็นี่เนื้อ เนื้อแบบ ชอบมาก เดี๋ยวว่าจะทำเซตขายด้วยแหละ แต่ว่าเราให้มาดูคลิปเอานะคะเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะไอ้ทำเซตขายเนี่ย โอเคเนาะ บ๊ายบายก็อย่าลืมอ่านด้านล่างนะย้ำอ่านด้านล่าง